ลั่น
บึ้
ลั่นบุ้มโอ้โหแล้วแฟนผมปิดตาอีกแล้วผมบอกว่าอย่าปิดอย่าปิดอย่าปิดจะดูจะดู
ม ก็เลยหลีให้นิดนึง
หลีให้ดูก็บอกว่าเอาเปิดเลยดีกว่าถ้าจะหลีขนาดนี้มาดูเสื้อเสื้อสีแดงเสื้อสีแดง สวัสดีครับทุกคนพบกับผมนะครับ Kaling วันนี้เราจะมาเปิดแพ็ค Player of the Week นะซึ่งเราจะได้อ่าเขาเรียกว่าอะไรครับแขกรับเชิญนั่นก็คือแฟนผมนะทุกคนอาจจะเฮ้ยทำไมเสียงไม่ตรงกับปากคือตอนนี้ผมมาพากย์เสียงทับนะคือตอนนี้ไมค์มันไมค์มันหายไปนะในคลิปคือไม่ได้ยินเสียงพากย์เลยนะก็ขอเสียงแฟนผมหน่อยเลย
อิ๊ว
ก็คือเนี่ยครับคือต้นเหตุที่ทำให้ไม่มีไมค์ไม่ไมค์ไม่ติดนะทุกคนก็ก็คือแฟนผมไปทำให้ปลั๊กไมค์หลุดโอ้โหเนี่ยครับแนะนำก่อนแล้วกันว่าเป็นการ
ขอโทษเราขอโท ษ
เปิดแพ็คแบบเปิดฟรีนะสำหรับผู้เล่นใหม่ที่ใครที่ยังแบบว่าไม่รู้ว่าวิธีการรับ Player of the Week ฟรีรับตรงไหนเนี่ยครับมารับตรงนี้นะเล่นให้ครบ สามพัน แต้มนะครับทุกคนจะได้ Player of the Week ฟรีไปเปิดหนึ่งครั้งแบบฟรีๆนะ ซึ่งผมกับแฟนนะครับจะสลับกันเปิดนะในคลิปนะครับผม ใช้ดวงแต่ละคนนะสลับกันเปิดนะครับว่า จะเอานักเตะคนไหนอยากได้นักเตะคนไหนนะซึ่งสัปดาห์นี้เรามาดูกันก่อนเลยครับว่ามีนักเตะตัวไหนบ้างนะ เป็นการพากย์เสียงทับนะทุกคนเนี่ย ก็จะเข้ามาดูในแพ็คนะครับนี่เปิดได้ทั้งหมดสี่ครั้งนะ มีทั้งหมดสิบเอ็ดตัวนะครับมีทางด้านบูกิโยซาก้าโมเมดซาร่าเลวานดอฟสกี้นะครับแล้วก็เนี่ยซาร่าร่าง Hole Player โอ้โห โคตรแจ่มร่างนี้บอกเลยว่าเป็นร่างที่น่าสนใจนะครับแล้วก็ Zirkzee ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะกองหน้า Deep Lying Forward นะครับตัวนี้โคตรน่าสนใจครับในแพ็คแล้วก็เป็นทางด้าน มาเตโอโควาซิตของแมนซิตี้นะตัวนี้ก็แจ่มใช้ได้และอยากได้นะ นะแล้วก็นี่ Zirkzee นะที่อยากได้นะครับแล้วก็ซาร่านะที่อยากได้นะ ก็จะสลับเปิดกับแฟนนะครับ นี่ครับ บูบุกิโยซาก้าถามว่าดีไหมมันก็ไม่ได้ดีมากนะด้วยความที่มันไม่มี double touch นะมา แปดพัน ล้านล้านล่างก็ไม่มี double touch นะเลวานถามว่าดีไหมผมก็เบื่อแล้วอะเลวานนะครับ มาจะเปิดกับแฟนนะครับมาเราจะมาดูกันก่อนว่าใครจะได้เปิดก่อนนะ ก็จะ
โดยการเป่ายิงฉุบ
ใช่ด้วยการเป่ายิงฉุบนะในคลิปจะเห็นนะเนี่ยคือพยายามแพร่มกันอยู่ไม่รู้ว่าตอนนี้ผมพูดอะไรอยู่นะคือพยายามมองหน้าตัวเองเหมือนกันว่ากูพูดอะไรนานจังวะอะไรเงี้ย นะครับทุกคน มา เอา มามันค้างได้ไงโอเคทุกคน อ่ามาที่หน้าแพ็คแล้วครับ มาเปิดกันครับนี่มาเป่ายิงฉุบกันครับ เป่ายิงฉุบรอบแรกครับ ทุกคนโอ้โห
ไม่มีตัด
อ่ะเป่าใหม่ครับคือเป่ารอบแรกไม่เห็นในกล้องครับเป่ารอบสองปั๊บไม่เห็นในกล้องอีกแต่โชว์ขึ้นมาคือแฟนผมชนะครับ แฟนผมเปิดก่อน แฟนผมเปิดก่อน อ่าแฟนผมลั่นนะแบบไม่มีสูตรเลยลั่นไปครับรอบแรกจะได้ตัวอะไรทุกคนไปรอรอดูครับ
โบ๊ะเข้ามาให้
ไม่มีแสงไม่มีอะไรเลย มีแค่แสงเขียวๆข้างในมาลุ้นเสื้อครับเป็นทางด้านเสื้อสี ขาวทุกคนพรีเมียร์ลีกโอ้โหคาวรูมิโตมะ ถามว่าอันนี้เก่งไหมก็ กลางๆถ้าเป็นค่าขนมก็ให้แค่ห้าบาทสำหรับแฟนนะสำหรับค่าที่เปิดได้
คือมันน้อยไปไงมันไม่มีแรงจูงใจที่จะเปิดได้มันก็เลยได้แค่นั้นแหละ
โอ้โหมันต้องแบบขนาดไหนอะทุกคนถึงจะได้แบบตัวดีๆอะ
หมูทงหมูทะอะไรแบบเนี้ย
โอ้โหเกินไป มาครับ มาครับมีมาลุ้นต่อครับผมอยากได้มากนะ Zirkzee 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 มือทอง kaling มือทอง kaling มือทองย้ำเสมอว่า kaling มือทองต้องลั่นต้องลั่น มาครับผมจะเปิดแล้วนะขอสูตรโมเมดซาร่า โมเมดซาร่า โมเมดซาร่าว่าไงซาลงซาร่า ซาลงซาร่าได้ไหม ได้ไหมครับ ได้ไหมครับซาร่าลั่นลั่น ลั่นลั่นไปที่ซาร่าได้ไหมเปิดเข้ามาด้านในไม่มีแสงไม่มีห่าอะไรเลย ลั่นมาที่ ลั่นมาที่เสื้อขาวโอ้โหไอ้เคียหนักกว่าแฟนอีกทุกคนโอ้โห ผมท้อเลยทุกคน โอ้โหใครวะเนี่ยไม่รู้จักของยูเว่ ไอดีสายฟรีมันก็ได้ตัวกากเกินโอ้โหอยากรีวิว Zirkzee อ่ะโอ้โหพี่
มันต้องเป็นเขาเปิดเท่านั้นไงมันถึงจะได้ตัวอะไรดีๆ
ใช่หรอ
ใช่
งั้นเธอรอบต่อไปรอบของเธอ
มันต้องมีอะไรจูงใจมากกว่านี้ไงที่มากกว่าแบบขนมแค่ห้าบาทสิบบาทอะ
อ่ะบิงซู เธอว่าน่าสนใจไหม
น่าสนใจ
โอเคน่า
งบกี่บาท
ห้าสิบบาท
จ้าขอบคุณนะจ๊ะ
หมาแฟนผมลั่นเลยแบบไม่มีสูตรแล้วปิดตาผมด้วยทุกคน แล้วปิดตาผมด้วยผมถามว่าเฮ้ยเธอเสื้อสีอะไร เสื้อสีอะไร
เสื้อสีส้ม
ตอบเสื้อสีส้มซึ่งแม่งตอบเสื้อตัวเองครับทุกคน ซึ่งเสื้อนักเตะแม่งคือเสื้อสีแดงกับสีขาวบอกเสื้อสีส้มท้อเลยดูหน้าทุกคนดูหน้าในคลิปโอ้โห ท้อเลยอ่ะดูได้ตัวโอ้โหแต่ละตัว ท้อแท้อ่ะคือแบบท้อแท้แล้วอ่ะไปทั้งหมดแล้วแล้วสามรอบยังไม่ได้ตัวดีเลยทุกคน
ในเมื่อเราสองคนเปิดไม่ได้ตัวดีเราก็เลยต้องร่วมมือร่วมใจกันด้วยการเปิดด้วยกัน
ใช่ครับ รวมพลังครับทุกคนนี่ ได้
สรุปแย่กว่าเดิม
รวมพลัง kaling แล้วก็หวานใจทุกคนมาครับ รวมพลังกันครับจะจิ้มพร้อมกันคือกดหลายทีก็จะติดแม่งเอ้ยมาครับลั่น ลั่น ลั่น
บึ้ง
ลั่นบุ้มโอ้โหแล้วแฟนผมปิดตาอีกแล้วผมบอกว่าอย่าปิดอย่าปิดอย่าปิดจะดูจะดู
ก็เลยหลีให้นิดนึง
หลีให้ดูก็บอกว่าเอาเปิดเลยดีกว่าถ้าจะหลีขนาดนี้มาดูเสื้อเสื้อสีแดงเสื้อสีแดงเว้ยเอ้ยซาร่าโอ้โห โมเมดซาร่าเฉยเลย
เห็นไหมเล่า
อย่างตึง
บอกแล้วว่ามันต้องมีอะไรจูงใจ
โอ้โห แต่ว่ามันเป็นรอบของเขาไง ตามจริงรอบสุดท้ายเป็นรอบของเขาไงคนละสองรอบ
อ้าวก็มาเปิดด้วยกันแล้วมันก็ต้องได้เหมือนกันไหมสุดท้ายก็กินด้วยเหมือนกันอยู่ดี
โอเคงั้นก็เดี๋ยวเราไปดูสรุปกันดีกว่าว่าเราจะได้กินบิงซูหรือเปล่าเอ้ยไม่ใช่เราไปสรุปกันดีกว่าครับว่า
หิวเหรอ
เราจะไปดูนักเตะตัวที่เราได้บ้างว่าเราได้ตัวอะไรบ้างนะสำหรับสัปดาห์นี้ ถามสำหรับผมว่าคุ้มไหมมันก็คุ้มอ่ะผมไม่ได้เสียทองเยอะนะครับผมนี่โมเมดซาร่าครับแล้วก็ตัวแบ็คขวาของโมนาโกแล้วก็ปีกซ้ายทางด้าน อ่าทางด้านคาวรูมิโตมะแต่อีกตัวผมไม่ขออนุญาตเอาใส่ทีมนะ ประมาณนี้แล้วกันคลิปนี้นะครับอาจจะเป็นการพากย์เสียงทับอาจจะไม่ไม่ได้ตรงมากสีสันอะไรอาจจะแบบว่าไม่ได้ว้าวเหมือนทุกคลิปนะทุกคนก็ขอโทษขออภัยในข้อมูลอ่ะอุปกรณ์การผิดพลาดทางเทคนิคเอ้ยเทคนิคนะครับก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดตามอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์นะครับก็ย้ำเสมอนะฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับฝากกดติดตามมาด้วยเนอะบ๊ายบายจ้า